<coughs> มารอชมรถดีเซลรางเปล่านะครับ รถเปล่าที่จะส่งไปใช้งานที่มหาชัยนะครับ ก็จะเอาดีเซลรางที่มหาชัยสองคันนะครับ มาซ่อมแทน แล้วก็ส่งสองคันนี้นะครับ ไปใช้งาน <coughs> เนื่องจากทางรถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัย ไม่ได้เชื่อมต่อกับเส้นทางหลักนะครับ ก็ทำให้ต้องมีการขนถ่ายนะครับ เปลี่ยน มีใส่รถเทรลเลอร์ที่หนองปลาดุกเนี่ยครับ แต่เนื่องจากมีปัญหาเกี่ยวกับรถเทรลเลอร์นะครับ มีเหตุขัดข้องก็เลยยังมาไม่ได้ วันนี้ก็เลยเอารถเปล่ามารอทำการเคลื่อนย้ายอีกทีครับ เป็นดีเซลราง THN นะครับ หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง แล้วก็หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ มาจอดนอนในรางตันหนองปลาดุกนะครับ เตรียมส่งไปใช้งานที่มหาชัย